สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้งครับ วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ สิบหก กันยายน กลับมาเจอเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิม คัดเฉพาะคู่ที่บ้านใจสุดจัดชุดจัดเดี่ยวของมันต้องมี ค่ำคืนวันนี้อย่างที่แจ้งไปแล้วครับ มี สาม อี พี นะ อี พี หนึ่ง สองคู่ศึกพรีเมียร์ลีก อี พี สอง สองคู่ก็ศึกพรีเมียร์ลีก อี พี สาม สองคู่ศึกบุนเดส ตอนนี้ท่านกำลังอยู่ที่ อี พี สอง สองคู่ ฟูแล่ม ลูตันทาวน์ แอสตันวิลล่ากับคริสตัลพาเลซ ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วย ขอบพระคุณมากๆครับ เรามาเริ่มต้นเช็คข้อมูลสองพูดูแฮนดิแคป เกมคู่แรกครับ ฟูแล่มกับลูตันทาวน์ แข่งขันกันตอนสามทุ่ม ฟูแล่มต่ออยู่ที่ครึ่งควบลูก สองทีมต่างอยู่ในครึ่งตารางล่าง ฟูแล่มอยู่อันดับที่ สิบสาม ผลงาน สี่ เกมลีกที่ผ่านมา ชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง มีอยู่ สี่ คะแนน ในขณะที่น้องใหม่ลูตันทาวน์ ลงเล่นไปแค่ สาม เกมลีก แต่แพ้ทั้งหมด เป็นทีมรองบ๊วย ไม่มีคะแนนเลย ก็เรียกว่ายืนรองบ๊วยคู่กับเมอร์ลี่อ่ะ สองทีมที่เลื่อนชั้นขึ้นมา จมบ๊วยด้วยกันทั้งคู่อ่ะ จมบ๊วยกับรองบ๊วยนะ ไม่มีแต้มเลย อาการหนัก วันนี้มาเจอเจอกันเอง ถ้าดูตามรูปการแล้ว ฟูแล่มก็คงคาดหวังที่จะบวกสามแต้มเพิ่ม ในขณะที่ลูตันทาวน์ก็อาจจะคาดหวังเหมือนกัน เจอทีมโซนขึ้นตารางล่างก็หวังจะเจองานง่ายหน่อย ขอมีแต้มบ้าง อะไรประมาณนี้ อย่างไรก็ตามไปดูสิ บรรดาเจ้าทั้งห้าราย คาดการมองเกมคู่นี้ไว้อย่างไร ส่องพูดูแฮนดิแคปปรากฏว่าในตัวของพู เจ้าห้ารายเลือกยืนอยู่กับฟูแลมปรับราคาลดลงครบถ้วนเลย ช่องเสมอเพิ่มขึ้นสี่ไม่ขยับหนึ่ง ช่องทีมเยือนลูตันทาวน์เพิ่มขึ้นทั้งหมด เจ้าเชื่อใจฟูแลม แฮนดิแคปครึ่งครบลูกของฟูแลมเจ้าบ้าน เจ้าทั้งห้ารายก็ยืนอยู่กับเจ้าบ้านบอลต่อ ปรับราคาลดลงทั้งหมด ในขณะที่ทีมเยือนรองปรับขึ้นสี่ลดลงหนึ่ง เพราะนั้นพูนี้แฮนดิแคปนี้ยืนอยู่ในแนวทางเดียวกัน นะก็คือเจ้าบ้านฟูแลม น่าจะเป็นฝ่ายเก็บชัยชนะไปได้นะเพราะฉะนั้น วางใส่ต่อฟูแลมครับ อยู่กับเจ้าสัวน้อย วันนี้น่าจะกำราบลูตันทาวน์ได้สำเร็จนะคว้าสามคะแนนเต็มสุดสำคัญครับ อยู่ต่อฟูแลมเป็นทีเด็ด ตัวเน้นสุดสิบดาวตัวที่หนึ่ง ใน อี พี สอง ศึกค่ำคืนวันเสาร์นี้นะ อี พี สอง นะ อยู่ฟูแลมตัวแรก คู่ต่อมาเช็คข้อมูลสองพูดูแฮนดิแคป แอสตันวิลล่ากับคริสตัลพาเลซ ศึกพรีเมียร์ลีกแข่งขันกันตอนสามทุ่มเหมือนกัน แอสตันวิลล่าต่อที่ครึ่งลูก แอสตันวิลล่ากับคริสตัลพาเลซดูไปแล้วก็ต้องบอกสูสีดูดีครับชื่อชั้นทีมก็ระดับใกล้เคียงกันมาก สองทีมอยู่กลางตารางเหมือนกันผลงานก็พอๆกัน แอสตันวิลล่าปัจจุบันอยู่อันดับที่สิบของตารางลงเล่นไปแล้วสี่เกมลีกชนะสองแพ้สองมีหกคะแนน คริสตัลพาเลซอยู่อันดับที่เจ็ดของตารางลงเล่นไปแล้วสี่เกมลีก ชนะสองเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งมีอยู่เจ็ดคะแนน นะแอสตันวิลล่ามีหกคริสตัลพาเลซมีเจ็ด อยู่อันดับที่สิบก็อยู่อันดับที่เจ็ด วันนี้เจ้าบ้านต่อครึ่งลูก ส่องพูดูแฮนดิแคปกันหน่อยเจ้าทั้งห้ารายมองเกมคู่คู่นี้ไว้อย่างไร ปรากฏว่าวันนี้เจ้าเลือกที่จะเชื่อใจแอสตันวิลล่าเจ้าบ้านครับ ปรับราคาลดลงมาเลยทั้งห้ารายครบถ้วน ช่องเสมอขึ้นสามลงสอง และช่องทีมเยือนเจ้าปรับราคาเพิ่มขึ้นทั้งหมดห้ารายครบถ้วน เพราะนั้นผู้เลือกแอสตันวิลล่านะเลือกอยู่กับสิงห์พังงาด ส่วนตัวแฮนดิแคปเป็นราคาสิงห์พังงาดต่อครึ่งลูก ปรากฏว่าในเรทแฮนดิแคปครึ่งลูกเจ้าสี่ต่อหนึ่งปรับราคาลดลงในช่องเจ้าบ้านบอลต่อ และสี่ต่อหนึ่งปรับราคาเพิ่มขึ้นในช่องทีมเยือนบอลรอง เพราะฉะนั้นดูเหมือนว่าผู้เลือกแอสตันวิลล่า แฮนดิแคปก็ยืนอยู่กับบอลต่อแอสตันวิลล่าเฉกเช่นเดียวกัน วางใส่ต่อแอสตันวิลล่า เป็นทีเด็ดตัวเล็กสุดสิบดาวตัวที่สอง ใน อี พี สองประจำค่ำคืนวันเสาร์นี้ สรุปแล้วกัน อี พี สอง สองคู่ นะอันนี้สรุปจริงแล้ว อี พี หนึ่งนั้นแกล้งสายลูดเข้าไปแล้ว อี พี สองคงไม่แกล้งแล้ว สรุปเลย คู่แรกฟูแล่มกับลูตันทาวน์อยู่ฟูแล่ม คู่ที่สองแอสตันวิลล่ากับคริสตัลพาเลซอยู่แอสตันวิลล่าอยู่เจ้าบ้านบอลต่อทั้งคู่นะ อี พี สอง นะศึกพรีเมียร์ลีกสองคู่ อี พี หนึ่งใครยังไม่ได้ฟังศึกพรีเมียร์ลีกเหมือนกันก็รับฟังด้วยนะครับ และอย่าลืมฟัง อี พี สาม ศึกบุนเดสลีกาเยอรมันนะ ขอฝากด้วยสวัสดีครับ